ครับสวัสดีครับผม นายณรงค์ชนนจตุธรรมปลัดอำเภอเมืองหนองคายครับ ก็ มาอยู่เวรนะครับ ด่านจุดตรวจหนองสองห้อง ตำบล ค่ายบกหวางอำเภอเมืองหนองคายครับ เป็นจุด ตรวจ ในการป้องกัน โรคโควิดนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวก ผู้เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ การจราจรทั่วไปตอนนี้ ก็ยังปกติครับไม่มีรถติด หนาแน่นนะครับ ก็ในพื้นที่นะครับก็มี อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวาน2 ครั้งนะครับเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ไม่มีผู้ สูญเสียชีวิตนะครับมีแต่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ก็ฝาก ถึงผู้ ขับขี่ ยานยนต์นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ถ้าง่วงก็หยุดพักที่จุดตรวจตามริมทางได้นะครับ แล้วก็นะครับขับรถ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าง่วงนอนนะครับหรือ นะครับถ้าเมาสุราอะไรนะครับก็ขอให้หยุดพักอยู่บ้านนะครับ ถ้าท่านออกมาทางมาตรการตามป้อมตรวจนะครับก็มีข้อบังคับใช้กฎหมายอยู่นะครับ ครับสวัสดีครับ